ฝรั่งสนใจมวยเนี่ยประมาณ 8-90% เพราะตอนนี้ทั่วโลกที่ผมไปมาเนี่ยคือแต่ละประเทศค่ายมวยจะเยอะมากค่ายมวยไทยคือฝรั่งเขาจะสนใจมวยไทยมากกว่าการต่อสู้แบบอื่น ผมว่ากีฬามวยเนี่ยมันมีความจริงใจโอเคขึ้นไปบนเวทีเนี่ยถ้าฆ่าได้ฆ่าตอนนั้นบนเวทีนะ พอหมดยก5สังเกตดูพอหมดยก5นักมวยจะต้องเดินเข้ามากอดมาขอโทษกัน แล้วก็จะเป็นเพื่อนกัน แล้วนักมวยใครที่ต่อยกับผมก็ต้องเป็นเพื่อนกันหมดหลังจากต่อยเสร็จลงมาอาบน้ำคู่กันเนี่ยก็ต้องคุยกัน ก็จะชวนกันให้ไปไหนดีอะไรมันก็จะมีความผูกพันกันบางคนเขาคิดว่าเฮ้ยวงการมวยมันพวกมาเฟียป่ะพวกนักเลงป่ะจริงๆแล้วไม่ใช่พวกนี้ไม่มี คนในวงการมวยนี่เป็นคนมีน้ำใจเวลามีเรื่องเดือดร้อนอะไรคนวงการมวยรวมตัวกันง่ายกว่า จะช่วยเหลือกันความเป็นพี่น้องมันมาก เพราะนักมวยมันต่อยกันบนเวทีมันเอาเป็นเอาตายกันลงมามันจะรักกันแล้วพวกนี้รักกันจริงๆฮะโทรกิ้งเดียวเจอกันได้หมด แตกต่างเยอะฮะ มวยไทยสมัยก่อน เขาให้คะแนนตามศิลปะ แต่มาทุกวันนี้พูดง่ายๆว่าผมดูมวยไม่เป็น ทุกวันนี้ผมไม่ดูมวยเพราะดูแล้วเราดูไม่เป็น เราเห็นเตะเอาเตะเอาพอล้มทีเดียวแพ้เลยล้มสองทีแพ้เขาให้คะแนนตรงไหนแค่ล้มเนี่ยนะ บางทีโดนเตะ 4-5 ทีพอมาปั้มนายเขี่ยขาล้มทีเดียวแพ้เลยเหตุนี้ด้วยบางที่ทำให้ผมไม่อยากดูมวยทุกวันนี้รายการใหญ่ๆให้ผมไปดู จ้างผมยังไม่ไปเลยให้ไปดูผมอยู่บ้านดีกว่าเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่ฝรั่งกลับสนใจมากขึ้นสมมุติว่า 100% อาจจะมีฝรั่งแค่ 10% ที่มาสนใจมวยไทยสมัยก่อนนะ แต่มาทุกวันเนี้ย ผมคิดว่าถ้า 100% ฝรั่งสนใจมวยเนี่ยประมาณ 8-90% เพราะตอนนี้ทั่วโลกที่ผมไปมาเนี่ยคือแต่ละประเทศค่ายมวยจะเยอะมากค่ายมวยไทย คือฝรั่งเขาจะสนใจมวยไทยมากกว่าการต่อสู้แบบอื่น ผิดกับคนไทยคนไทยหัน มันน้อยมากฮะที่จะมาสนใจมวยไทย สังเกตดูว่าเมื่อก่อน รายการใหญ่โอเคอาจจะมีฝรั่งมาดูสัก 50-60 คนนี่ถือว่าเยอะนะรายการใหญ่ แต่มาปัจจุบัน รายการใหญ่ฝรั่งอาจจะ 200-300 200-300 คนเงี้ยฝรั่งเวลามาเมืองไทยต้องมาดูมวยไทยสักครั้งหนึ่งต้องไปดูที่ลุมพินีหรือราชดำเนิน มวยไทยยิ่งใหญ่ฮะ อย่างผมไปอเมริกาเงี้ยเขารู้ว่าสามารถพยัคฆ์อรุณแชมป์คือเขาจะให้เกียรติมาก จะยกย่อง ผิดกับมวยไทย ถ้าทุกวันนี้ถ้าผมไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง ถ้าผมต่อยมวยแล้วผมเลิกมวยผมหายไปเลยเงี้ย ผมไปเดินคนยังไม่รู้จักเฮ้ยนี่แชมเปี้ยนนะเขาจะไม่รู้ แต่ที่คนเขายังไม่ลืมเพราะผมยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆ ฮะ ผมว่าผู้ปกครองด้วยมั้ง คิดว่า มวยไทยมันเป็นกีฬาที่เจ็บตัว แล้วคนก็ไม่อยากเอาลูกมา เรียนมวยกลัวลูกเจ็บตัวคิดว่ามวยไทย เป็นกีฬาที่ โหดร้ายอะไรประมาณนั้น แต่จริงๆนักเรียนพวกนี้ที่มาเรียนคือเขาไม่ได้เจ็บตัวไม่ได้คือ เราสอนให้เขาเป็นอย่างเดียวไม่ได้สอนให้ นักเรียนของผมผมจะไม่ให้เขาเล่นเชิงกันเอง เพราะต่างคนต่างไม่เป็นเล่นแล้วเจ็บ ผมจะไม่ให้เล่นกันเองเลยพวกนักเรียนนะโอเคคนไหนพอเป็นไปเล่นกับครูได้ เพราะครูเขาจะรู้ว่าอันไหนเจ็บไม่เจ็บ
แสดงว่าพี่สอนแต่เป็นศิลปะป้องกันตัว
ป้องกันตัวอย่างเดียวฮะ แต่มันก็มีหลายคนที่ว่าพอเรียนพอเป็นแล้วอยากต่อย มันก็มีฮะแต่ตรงนั้นเราก็ต้อง ให้พ่อแม่ให้ผู้ปกครองอนุญาตก่อน ไม่ใช่เด็กมา ครูผมอยากต่อยมวยเอ้ยไม่ได้ไปถามพ่อแม่ก่อนถ้าพ่อแม่อนุญาตโอเคเราก็จะฝึกให้อีกแบบนึงเฮ้ยถ้าจะต่อยอาชีพไม่ได้ฝึกแบบนักเรียนนะมันต้องฝึกหนักกว่านักเรียน2 เท่าอ่ะ ผมว่าอยากให้กรรมการ แล้วก็พวกเซียนมวยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอาแต่การพนันอย่างเดียวทุกวันนี้มันเซียนมวยมันเล่น กรรมการก็ต้องตามเซียนมวย ทุกวันนี้ศิลปะมวยไทยมันก็เลยหายหมด อย่างเมื่อก่อน เราจะเห็นอยู่เรื่อยๆจระเข้ฟาดหางศอกกลับเข่าลอยอะไรพวกนี้ เราจะเห็นนักมวยใช้กันแต่มาทุกวันนี้ไม่มีใครใช้ละ พอใช้ไปถ้าทำไม่ได้มันออกทะเลเซียนมวยมันก็จะว่า ทุกวันนี้ก็เลยต้องทำตามกระแสคือปั้มตีอย่างเดียวเอาความแข็งแรง แล้วศิลปะมวย มันก็เลยหายไป เพราะแต่ละค่ายเขาก็จะไม่สอนกันเขาจะสอนปั้มตีกันอย่างเดียวถ้าจะดูศิลปะมวยไทย ต้องดูฝรั่ง แต่ถ้าจะดูมวยปั้มต้องดูมวยไทย ต้องดูคนไทยต่อย เพราะฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องการพนันเขาอยากเขาเรียนอะไรมาเขาอยากออกเขาก็ออกจระเข้ฟาดหางศอกกลับเข่าลอยสังเกตดูมวยต่างชาติใช้แม่ไม้มวยไทยได้ดีกว่าคนไทยเยอะแยะ คนไทยเต็มที่ก็ ศอกกลับ จระเข้ฟาดหางหายากมาก แต่ฝรั่งเขาจะมีใช้จระเข้ฟาดหางเข่าลอยอะไรพวกนี้เขาจะมีเราก็อยากจะปรับปรุงเรื่องตรงนี้ถ้าผมทำได้ก็อยากให้คะแนนแบบตามอาวุธ ไม่ได้ว่าให้คะแนน เพราะความแข็งแรงอีกคนนึงก็เตะเข้าไปเถอะ เตะ 4-5 ทีล้ม 2 ทีแพ้เลย ผมไม่รู้กรรมการเขาให้แต่เราก็เข้าใจกรรมการ เขาก็ไม่กล้าไปสวนเซียนมวย เพราะเซียนมวยเป็นตัวหลักที่ว่าทำให้ศิลปะมวยไทยหาย ไม่ใช่กรรมการนะเซียนมวยพวกนี้ส่วนมากเขาจะอ่านอนาคต
อ่านอนาคต
อย่าง 1-2 เนี่ย นักมวยมันจะไม่ออกอาวุธกันไปแล้วออกก็ไม่ได้คะแนนนักมวยก็เหนื่อยจะมาออกไปปลายยก3ยก4พอชนะก็ปลายยกถอยมันก็จะอยู่เงี้ยแล้ว เซียนมวยมันเป็นตัวกำหนด เกี่ยวกับศิลปะมวยไทย เซียนมวยมันให้เครดิตมวยแข็งแรง มันก็ต่อกันไปอย่างนั้นน่ะโดนเตะโดนอะไรคะแนนไม่มี อย่างสมมุติว่าผมดูไอ้น้ำเงินเนี่ยโอ้ยชนะเยอะแยะเตะ เข้าทุกดอก แต่พอโดนหัก2ทีราคาไปอยู่ไอ้แดงแล้วเฮ้ยไอ้ลูกที่เตะไป 4-5 ทีไม่ให้คะแนนเขาเลยอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วเซียนมันต่อกันไปแล้วกรรมการไปชูสวนเซียนก็ประท้วง เซียนก็ด่ากรรมการประท้วงไม่เข้าสนาม มันก็วนอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยถึงว่า มวยไทยมันไม่พัฒนาขึ้น ที่จะเก่งสุดน่าจะเป็นจีน เพราะจีนเนี่ยตอนเนี้ย ผมเห็นแล้วมีเก่งๆหลายตัว ทั้งที่จีนเขาเพิ่งมาสนใจมวยไทยไม่กี่ปีเองนะ เพราะเมื่อก่อนเขาจะไม่เรื่องมวยไทยนี่ไม่นานเลยแต่ทุกวันนี้เขาเริ่มเปิดแล้ว และตอนนี้ก็ มวยไทยที่เมืองจีนนี่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่เหมือนกัน เพราะตอนนี้ ครูมวยที่ไปอยู่เมืองจีน ถ้ารวมๆว่าเป็นร้อยฮะ ที่ไปสอนอยู่จีนนะ ถ้าเรายังคิดอยู่อย่างนี้เรา ยังต่อยกันแบบนี้ อีกสัก5 ปี 10 ปีเราก็สู้เขายากแล้วฮะแล้วเวลาเราไปต่อยกับฝรั่งเราส่วนมากเราจะเสียเปรียบเขา โอเคสมัยก่อนได้ สมัยก่อนฝรั่งมันไม่ค่อยเป็นมวย แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นมาต่อไปเราสู้เขายากฮะมวยไทยยิ่งใหญ่ฮะ อย่างผมไปอเมริกาเงี้ยเขารู้ว่าสามารถพยัคฆ์อรุณแชมป์คือเขาจะให้เกียรติมาก ทุกคนมันก็ต้องมีอุปสรรคทุกคนนั่นแหละแค่ว่าเราทนกับมันได้ไหม